ในความเงียบสงัดอันไพศาลของอวกาศ ที่ซึ่งเสียงไม่สามารถเดินทางได้ มีเพียงยานลำหนึ่งที่มุ่งหน้าสู่เป้าหมายอันไกลโพ้น นี่คือการเดินทางที่ยาวนานและโดดเดี่ยวที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ องก์ที่ 3 ของ 2001 A Space Odyssey หรือ Jupiter Mission ไม่ได้พาเราไปพบกับสงครามอวกาศหรือเอเลี่ยน แต่พาเราไปสำรวจสิ่งที่น่ากลัวและน่าทึ่งกว่านั้น นั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ เครื่องจักร และความเวิ้งว้างอันไร้สิ้นสุด ก่อนยุค CGI ก่อนที่คอมพิวเตอร์กราฟิก จะสร้างได้ทุกสิ่ง สแตนลีย์ คูบริกและทีมงานของเขาได้สร้างภาพอนาคตที่สมจริงจนน่าขนลุกขึ้นมาได้ยังไง ในคลิปนี้ เราจะไม่ได้พูดถึงเสาหินมโนลิธหรือประตูแห่งดวงดาว แต่เราจะเจาะลึกถึงเบื้องหลังการสร้างฉากเดินบนยาน Discovery One ตั้งแต่โมเดลยานยักษ์ ฉากวงล้อที่หมุนได้จริง ไปจนถึงเทคนิคการถ่ายภาพสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง ที่ล้ำหน้าเกินยุคสมัย และการกำเนิดหนึ่งในตัวร้ายที่น่าจดจำที่สุด HAL 9000 ยานอวกาศในหนังไซไฟส่วนใหญ่ก่อนปี 1968 เนี่ย มันจะมีรูปทรงเหมือนกับจานบิน หรือมีจรวดแหลมๆ ที่ดูโฉบเฉี่ยวเกินจริง แต่สำหรับ 2001 A Space Odyssey สแตนลีย์ คูบริกต้องการสิ่งที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เขาต้องการสิ่งที่สมจริง และน่าสะพรึง หัวใจหลักในการออกแบบยาน Discovery 1 ชื่อรหัส XD1 คือความสมจริงทางวิทยาศาสตร์ คูบริกและนักเขียนอาร์เธอร์ ซี คลาร์กได้ปรึกษากับวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์ตัวจริงจากนาซาและบริษัทชั้นนำอย่าง Boeing General Electric และ IBM เพื่อให้แน่ใจว่าทุกส่วนองค์ประกอบของยานจะมีผลทางฟิสิกส์และวิศวกรรมรองรับ เขาละทิ้งแนวคิดเรื่อง Aerodynamics หรือความลู่ลมไปโดยสิ้นเชิง เพราะในสุญญากาศของอวกาศ มันไม่มีความจำเป็นเลย ผลลัพธ์ที่ได้จึงดีไซน์แบบฟังก์ชันนำรูปทรงที่ดูเหมือนเครื่องจักรกลจริงๆ มากกว่ายานพาหนะ โครงสร้างของยานถูกออกแบบมาอย่างมีเหตุผลนะครับ คือส่วนหัวทรงกลม เป็นส่วนที่พักอาศัยและควบคุมของนักบินอวกาศ มีแรงโน้มถ่วงจำลองอยู่ภายใน 2. กระดูกสันหลังอันยาวเหยียด โครงสร้างที่เชื่อมต่อทุกส่วนเข้าด้วยกัน ที่ทำหน้าที่แยกส่วนควบคุมที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ ออกจากส่วนเครื่องยนต์นิวเคลียร์ที่อันตรายด้านหลัง 3. แผงระบายความร้อนขนาดยักษ์ ไม่ใช่ปีก แต่เป็นแผงที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับระบายความร้อนที่เกิดจากเครื่องยนต์นิวเคลียร์ และ 4. เครื่องยนต์ ด้านหลังสุดคือส่วนเครื่องยนต์ขับเคลื่อน ซึ่งในแนวคิดดั้งเดิม คือเครื่องยนต์นิวเคลียร์แบบ gas core nuclear rocket ที่ให้แรงขับเคลื่อนต่อเนื่องสำหรับเดินทางไกล ทุกอย่างถูกออกแบบมาให้ดูเหมือนมันเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อภารกิจไม่ใช่เพื่อความสวยงาม และนั่นคือทำให้มันเนี่ยดูน่าเชื่อถือและน่าเกรงขาม และเมื่อได้แบบที่ต้องการแล้ว ก็ถึงเวลานำมันเนี่ยสู่โลกความเป็นจริง และทีมงานคูบริกเนี่ยก็ต้องทำมันในสเกลที่น่าทึ่งมาก โมเดลหลักที่ใช้ถ่ายทำในฉากส่วนใหญ่ของยาน Discovery One มีความยาวถึง 17 เมตร มันใหญ่และหนักมากจนต้องสร้างขึ้นจากโครงไม้และเหล็ก ห่อหุ้มด้วยไฟเบอร์กลาสและพลาสติก แต่ความสุดยอดของมันอยู่ที่รายละเอียดนะครับ ทีมงานได้ใช้เทคนิคที่เรียกว่า Kit Bashing คือการนำชิ้นส่วนจากโมเดลพลาสติกสำเร็จรูปนับพันๆชิ้น ไม่ว่าจะเป็นโมเดลรถถัง เครื่องบินรบ และเครื่องรบ และเรือรบ มาแปะติดเข้าไปในบนผิวของยาน เพื่อสร้างรายละเอียดทางกลไกที่ซับซ้อนและดูสมจริง ทำให้เมื่อกล้องซูมเข้าไปใกล้ๆ เราจะเห็นท่อแผงวงจร และหมุดยำเล็กๆจำนวนมหาศาล ราวกับเป็นยานที่สร้างขึ้นมาจริงๆ นอกจากโมเดล 54 ฟุตแล้ว ยังมีการสร้างโมเดลขนาดเล็กลงมาอีก คือขนาด 15 ฟุต หรือ 4.5 เมตรสำหรับใช้ในฉากที่ต้องการเห็นยานทั้งลำในเฟรมเดียว การมีโมเดลที่ยอดเยี่ยมก็ถือเป็นแค่ครึ่งทางนะครับ ความท้าทายต่อไปคือ จะทำยังไงให้โมเดลที่ตั้งนิ่งๆนี้ดูเหมือนยานอวกาศขนาดยักษ์ที่กำลังลอยอย่างสง่างามในอวกาศ นี่คือจุดที่อัจฉริยภาพของทีมงานได้ฉายแสงออกมา เทคนิคที่ 1 Motion Control Photography คูบริกคือหนึ่งผู้บุกเบิกการใช้ Motion Control อย่างจริงจัง กล้องถ่ายหนังจะถูกติดตั้งบนรางที่ควบคุมด้วยมอเตอร์และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำให้กล้องสามารถเคลื่อนที่ซ้ำในเส้นทางเดิมได้อย่างแม่นยำ 100% เทคนิคนี้สำคัญมาก เพราะทีมงานเนี่ยต้องถ่ายหลายๆรอบ เช่น รอบแรกถ่ายแค่ตัวยาน รอบ 2 ถ่ายแค่ดวงดาว รอบที่ 3 ถ่ายแสงไฟ และนำภาพทั้งหมดนี้มาซ้อนกันในภายหลัง การที่กล้องเคลื่อนที่เหมือนเดิมเป๊ะทำให้ภาพที่ซ้อนกันนั้นแนบเนียนไร้ที่ติ เทคนิคที่ 2 การถ่ายทำด้วยความเร็วสูง Overcracking เพื่อทำให้ยานดูใหญ่และมีมวลมหาศาล ทีมงานจะถ่ายทำโมเดลด้วยความเร็วฟิล์มที่สูงกว่าปกติหลายเท่า เช่น 96 เฟรมต่อวินาที แทนที่จะเป็น 24 และเมื่อนำฟิล์มมาฉายด้วยความเร็วปกติ ภาพที่ได้จะเคลื่อนไหวช้าลงอย่างมาก จะมีการหลอกสมองของผู้ชม ให้รู้สึกว่าวัตถุนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่และหนักอึ้งกำลังเคลื่อนที่อย่างเชื่องช้าและสง่างาม เทคนิคที่ 3 การจัดแสง ในอวกาศมีแหล่งกำเนิดแสงเพียงแห่งเดียวเท่านั้นคือดวงอาทิตย์ ดังนั้นทีมงานจึงเลียนแบบโดยใช้สปอตไลท์ที่สว่างจ้าเพียงดวงเดียวส่องไปยังโมเดลทำให้เกิดเงาที่แข็งและคมสร้างมิติที่สมจริง แตกต่างจากหนังเรื่องอื่นๆที่มักจะจัดแสงเนี่ยให้สว่างไปทั่วทั้งยาน ผลลัพธ์จากความทุ่มเทนี้คือภาพของยานอวกาศที่ไม่ได้บินแต่ลอยอยู่ในห้วงอวกาศ มันไม่ได้ดูเร็ว แต่มันดูยิ่งใหญ่ มันสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการเทคนิคพิเศษ และเปลี่ยนภาพจำของยานอวกาศในโลกภาพยนตร์ไปตลอดกาลหรือว่าเทคนิคนี้เนี่ยต่อมา Star Wars ก็ใช้นะครับ ถ้าภายนอกของยาน Discovery One มันคือสัญลักษณ์ของความสมจริงทางหลักวิศวกรรม ภายในของมันเองก็คือเวทีที่ผสมผสานระหว่างจิตวิทยา การออกแบบแห่งอนาคต และความบ้าคลั่งทางเทคนิคการสร้างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ฉากที่น่าจดจำและเป็นที่กล่าวขานมากที่สุดใน 2001 คือ The Centrifuge หรือห้องแรงโน้มถ่วงจำลองทรงกลมนี่เอง แนวคิดทางวิทยาศาสตร์คือ ในการเดินทางระยะไกลในสภาวะไร้น้ำหนัก ร่างกายมนุษย์จะอ่อนแอลง การสร้างห้องที่หมุนตลอดเวลาจะทำให้เกิดแรงหนีศูนย์กลาง ซึ่งจะจำลองสภาวะคล้ายแรงโน้มถ่วงทำให้นักบินอวกาศเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่แทนที่จะใช้เทคนิคพิเศษหลอกตา สแตนลีย์ คูบริกเลือกที่จะสร้างขึ้นมาจริงๆ ทีมงานได้ร่วมมือกับบริษัทวิศวกรรมวิกเกอร์อาร์มสตรองเพื่อสร้างโครงสร้างเหล็กขนาดยักษ์ มีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง 38 ฟุต หรือ 11.5 เมตร และหนักกว่า 30 ตัน มันถูกสร้างขึ้นบนแกนหมุนที่สามารถหมุนได้จริงด้วยความเร็วสูงสุด 3 ไมล์ต่อชั่วโมง ประมาณ 4.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยงบประมาณสูงถึง 750,000 ดอลลาร์ ซึ่งในสมัยนั้นมันคืองบที่มหาศาลมากสำหรับการสร้างฉากเพียงฉากเดียว และพวกเขาถ่ายฉากที่เดฟเนี่ยวิ่งกลับหัวได้ยังไง เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ฉากวิ่งหรือเดิน นักแสดงแกรี่ล็อกวูดที่รับบทเป็นแฟรงค์เนี่ยจะยืนอยู่บนพื้นด้านล่างของวงล้อ จากนั้นทีมงานจะเริ่มหมุนฉากทั้งฉาก นักแสดงก็จะวิ่งอยู่กับที่ไปเรื่อยๆ ในขณะที่ฉากนั้นหมุนขึ้นมา ทำให้ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังวิ่งไปตามผนังจนกลับหัว 2. ฉากกินข้าว โต๊ะอาหารจะถูกยึดติดกับพื้นอย่างแน่นหนา เมื่อฉากหมุนถึงจุดที่เหมาะสมแล้ว กล้องที่ติดตั้งอยู่บนวงล้อ ก็จะจับภาพนักแสดงที่กำลังกินข้าวได้พอดี เคล็ดลับของกล้อง กล้องถ่ายทำจะถูกติดตั้งไว้หลายรูปแบบ บางครั้งมันถูกยึดติดกับวงล้อและหมุนไปพร้อมกับฉาก ทำให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในเฟรมนิ่ง แต่บางครั้งกล้องจะถูกตั้งไว้นอกวงล้อ ให้เราเนี่ยเห็นการหมุนของฉากทั้งหมดอย่างน่าทึ่ง นี่แหละคือความทุ่มเทอย่างน่าเหลือเชื่อ เพื่อสร้างภาพที่สมจริงที่สุด กลโกงด้านภาพยนตร์เลย ตรงข้ามกับความเคลื่อนไหวของ Centrifuge ฉากห้องควบคุม และห้องเก็บยานสำรวจก็ถูกออกแบบให้ดูนิ่ง สะอาด และเป็นระเบียบเรียบร้อยจนน่าอึดอัด ในห้องควบคุม cockpit เนี่ยคูบริกร่วมมือกับบริษัท ILM และ Honeywell เพื่อออกแบบแผงควบคุม และจอแสดงผลต่างๆ ให้ดูน่าเชื่อถือที่สุด ปุ่ม และสวิตช์กว่า100ปุ่ม ไม่ได้ถูกใส่มามั่วๆ แต่มีฟังก์ชันที่ถูกคิดขึ้นมาแล้ว แม้จะไม่ใช้งานจริงได้ก็ตาม ก็แบบที่เรียบง่ายแต่ซับซ้อนนี้สร้างบรรยากาศของความเป็นมืออาชีพและความเยือกเย็นของนักบินอวกาศ Pod Bay ห้องเก็บยานสำรวจ นี่คือตัวอย่างชั้นดีของสุนทรียศาสตร์แบบมินิมอลของคูบริก ทุกอย่างเป็นสีขาวสะอาดตา มีเพียงยานสำรวจทรงกลมหน้าตาประหลาดๆ3ลำจอดอยู่ ความสะอาดและเป็นระเบียบนี้ไม่ได้ให้ความรู้สึกปลอดภัย แต่กลับสร้างความรู้สึกแปลกแยก โดดเดี่ยว และเป็นสถานที่ที่ปราศจากอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ ซึ่งเป็นฉากหลังที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเผชิญหน้าระหว่างมนุษย์กับคอมพิวเตอร์อย่าง HAL 9000 ความอัจฉริยะของ 2001 เนี่ยไม่ได้อยู่แค่ฉากใหญ่ๆ แต่อยู่ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้โลกนี้เนี่ยดูมีชีวิตจริง อย่างอาหารก็ไม่ใช่อาหารเม็ด แต่เป็นอาหารเหลวสีสันต่างๆ ที่บรรจุอยู่ในถาดพลาสติก ซึ่งเป็นแนวคิดที่ใกล้เคียงกับอาหารอวกาศจริงๆในยุคนั้น ฉากภายในยานของ Discovery One ไม่ใช่แค่ฉากหลังสวยๆ แต่มันเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งในเรื่อง มาสะท้อนธีมหลักของหนังทั้งความโดดเดี่ยวของมนุษย์ ความสมบูรณ์แบบที่เยือกเย็นของเทคโนโลยี และความตึงเครียด ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ปิดตายแห่งนี้ ทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยมือก่อนที่โลกรู้จักคำว่า CGI การสร้างยานและฉากที่สมจริงนั้นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่การทำให้มนุษย์และวัตถุลอยและเคลื่อนไหวในแบบที่ขัดกับแรงโน้มถ่วงนั้น คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ 2001 ในยุคที่ไม่มี CG ช่วยเลยแม้แต่น้อย สแตนลีย์ คูบริกและทีมงานของเขาเนี่ยต้องอาศัยกลเม็ดเด็ดทั้งเทคนิคดั้งเดิมและนวัตกรรมที่พวกเขาเนี่ยคิดขึ้นเอง อย่างฉากการซ่อนลวดสลิงสำหรับฉากที่นักแสดงเนี่ยต้องลอยตัว พวกเขาจำเป็นต้องใช้ลวดสลิง แต่แทนที่จะแขวนจากเพดานตรงๆ ทีมงานจะยึดลวดไว้ที่จุดศูนย์ถ่วงของนักแสดง และมักจะถ่ายทำโดยให้ฉากหลังเนี่ยเป็นสีดำสนิท หรือมีรายละเอียดที่ซับซ้อนมากๆ นอกจากนี้พวกเขายังทาสีลวดให้เป็นสีดำด้านพอเพื่อไม่มาสะท้อนแสง และมักจะถ่ายทำจากมุมที่ลวดเนี่ยถูกบดบังด้วยนักแสดงหรือวัตถุอื่นๆ หรือฉากที่นักบินอวกาศเนี่ยอย่างเดฟหรือแฟรงค์ออกไปนอกยานถือเป็นฉากที่ตึงเครียดและน่าสวยงามที่สุดฉากหนึ่ง การเคลื่อนไหวของนักบินถูกออกแบบให้ดูเชื่องช้าและอุ้ยอ้ายอย่างจงใจ เพื่อสะท้อนความจริงที่ว่าการเคลื่อนไหวในชีวิตอวกาศที่เทอะทะนั้นเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก นักแสดงต้องฝึกฝนเพื่อเคลื่อนไหวให้ดูว่าตัวเองเนี่ยกำลังต้านแรงเฉื่อยในสภาวะไร้น้ำหนัก แต่ไฮไลท์ที่สำคัญคือ ภาพสะท้อนหมวกนักบินซึ่งสร้างมิติและความลึกได้อย่างมหาศาล ภาพที่เราเห็นสะท้อนเป็นหมวกนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการซ้อนภาพด้วยคอมพิวเตอร์ แต่มือการถ่ายทำจริงๆ ทีมงานเนี่ยใช้กล้อง 65 มิลลิเมตรที่มีเลนส์มุมกว้างพิเศษ ถ่ายภาพ footage ของยานและฉากต่างๆ จากมุมมองของนักบิน และฉายภาพนั้นด้วยโปรเจคเตอร์ ไปยังพื้นผิวโค้งของหมวกนักบินในขณะถ่ายทำจริงอีกทีหนึ่ง เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนอย่างน่าเหลือเชื่อ แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือความสมจริงอย่างไร้ที่ติ ภาพบนจอคอมพิวเตอร์ ในยุคที่ยังไม่มีจอ LCD หรือ LED และภาพกราฟิกที่เคลื่อนไหวบนจอคอมพิวเตอร์ข้างๆของ HAL 9000 มาจากไหนคำตอบก็คือการถ่ายภาพแอนิเมชันแบบเฟรมต่อเฟรม ทีมงานเทคนิคพิเศษนำโดยดักลาส ทัมบูได้สร้างสรรค์ภาพกราฟิกทั้งหมดด้วยมือ พวกเขาวาดภาพกราฟ อักษรตัวละคร และไดอะแกรมต่างๆ ลงบนแผ่นฟิล์มหรือแผ่นเซลล์ใส และใช้เทคนิคที่เรียกว่า Slit Scan Photography และการถ่ายทำภาพนิ่งทีละเฟรม Stop Motion เพื่อสร้างภาพเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนข้อมูลเนี่ยกำลังประมวลผลอยู่จริงๆ จากนั้นก็นำภาพที่ได้ไปฉายด้านหลังของจอ Rear Projection บนฉากถ่ายทำอีกทีหนึ่ง หรือว่ามันเป็นงานที่ต้องใช้ความอดทนและแม่นยำอย่างมาก ต่อมาในการเดินทางที่ยาวนานและโดดเดี่ยวสู่ดาวพฤหัส มีผู้โดยสารเพียงไม่กี่คน แต่แล้วตัวละครเหล่านี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของโลกภาพยนตร์ทั้งมนุษย์ที่เยือกเย็นราวกับเครื่องจักร และมีเครื่องจักรที่มีชีวิตและน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่ามนุษย์ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตัวละครที่โดดเด่นและน่าจดจำที่สุดใน 2001 นั้นไม่ใช่คน แต่เป็นคอมพิวเตอร์อัจฉริยะ HAL 9000 การสร้างตัวละครนี้ขึ้นมาคือความอัจฉริยะในการออกแบบอย่างแท้จริง คูบริกตัดสินใจอย่างชาญฉลาดที่จะไม่ให้ฮาวเนี่ยมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ แต่ให้ฮาวเนี่ยสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งในยาน โดยมีสัญลักษณ์เป็นเพียงเลนส์กล้องมุมกว้าง Fish Eye Lens ที่มีจุดสีแดงเรืองแสงตรงกลาง มันคือดวงตาที่ไม่เคยกระพริบ ไม่เคยหลับไหล ไม่ขยับด้วย และคอยสอดส่องทุกการกระทำของลูกเรืออยู่ตลอดเวลา การไม่มีร่างกายทำให้ฮาวเนี่ยดูเหมือนพระเจ้าผู้รอบรู้ และสร้างความรู้สึกกดดัน มันก็ถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา ในตอนแรกคูบริกเนี่ยได้ลองใช้นักพากย์หลายคน ทั้งเสียงที่เหมือนคอมพิวเตอร์สังเคราะห์ และเสียงนักแสดงที่มีอารมณ์ แต่เขาไม่พอใจจนกระทั่งได้มาฟังเสียงของดักลาส เลน นักแสดงละครเวทีชาวแคนาดา ซึ่งมีน้ำเสียงที่เรียบง่าย สุภาพ เป็นกลาง และไร้ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกใดๆ ความขัดแย้งระหว่างสิ่งที่ฮอลพูดกับวิธีที่ฮาวพูด ซึ่งบางครั้งก็แสดงถึงความกังวลหรือความกลัว กับวิธีที่ฮาวพูด ซึ่งเยือกเย็นเหมือนเดิมทุกประการ คือสิ่งที่ทำให้ตัวละครนี้เนี่ยดูน่าขนลุกที่สุด มันทำให้ผู้ชมเนี่ยไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าฮาวกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่
It's puzzling. I don't think I've ever seen anything quite like this before. I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that. This conversation can serve no purpose anymore. Goodbye.
ในขณะที่ฮาวเนี่ยมีบุคลิกที่ซับซ้อนและน่าค้นหา ตัวละครมนุษย์อย่างเดวิดโวแมนและแฟรงค์พูลกลับถูกกำกับให้แสดงออกอย่างเรียบเฉยและเป็นมืออาชีพอย่างจงใจ พวกเขาไม่ค่อยพูดคุยเรื่องส่วนตัว ไม่แสดงอารมณ์ตื่นเต้นหรือหวาดกลัว การกระทำของเขานั้นดูเป็นกิจวัตรที่น่าเบื่อหน่าย นี่คือการตัดสินใจที่สำคัญของคูบริกนะครับเขาต้องการนำเสนอภาพของนักบินอวกาศในฐานะผู้เชี่ยวชาญที่ถูกฝึกฝนมาอย่างดีเพื่อควบคุมอารมณ์และทำงานภายใต้ความกดดันเพื่อเขาเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ พอๆกับส่วนประกอบอื่นของยาน ความเรียบเฉยนี่เองที่สร้างคอนทราสต์รุนแรง กับตัวฮาวเมื่อคอมพิวเตอร์เนี่ยเริ่มแสดงอารมณ์ของความเป็นมนุษย์เช่นความกลัวตายหรือความหลอกลวง มากกว่าตัวมนุษย์ด้วยกันเองเป็นการตั้งคำถามที่น่าสนใจว่าความเป็นมนุษย์มันคืออะไรกันแน่ ต่อมาชุดอวกาศ 2001 ไม่ใช่แค่เสื้อประกอบฉากแต่มันคืออุปกรณ์ที่สำคัญอย่างยิ่ง การออกแบบได้รับคำปรึกษาจากบริษัท Hamilton Standard ซึ่งเป็นผู้ผลิตระบบ Life Support ให้กับโครงการอพอลโลของนาซาจริงๆ ทำให้ชุดอวกาศหนังดูสมจริงและใช้งานได้จริงอย่างน่าทึ่ง ทั้งระบบเชื่อมต่อท่ออากาศแผงควบคุมบนหน้าอกและหมวกขนาดใหญ่ ชุดอวกาศทำหน้าที่เป็นนักกรอบป้องกันที่ช่วยให้มนุษย์นั้นได้อยู่รอด ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นสัญลักษณ์ของความเปราะบางของมนุษย์เพราะหากไม่มีมันมนุษย์ก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้แม้แต่วินาทีเดียวในอวกาศฉากการต่อสู้เพื่อกลับเข้ายานของเดฟเนี่ยหรือชะตากรรมของแฟรงค์พูลได้เน้นย้ำถึงความจริงของข้อนี้อย่างทรงพลัง และองค์ประกอบทั้งหมดก็ได้นำมาสู่ฉากหนึ่งที่ตึงเครียดและชาญฉลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์คือฉากอ่านปาก เมื่อเดฟและแฟรงค์เริ่มสงสัยในตัวฮาวพวกเขาเนี่ยจึงหลบไปคุยในยานสำรวจเพื่อแน่ใจว่าฮาวนั้นจะไม่ได้ยินบทสนทนาของพวกเขาแต่พวกเขาลืมอยู่อย่างหนึ่ง ฮาวมีดวงตาอยู่ทุกที่ คูบริกสร้างความระทึกใจด้วยความเงียบเขาไว้กล้องจับภาพการสนทนาที่ไม่มีเสียงของทั้งสอง สลับกับมุมมองของฮาวที่ซูมไปยังริมฝีปากของพวกเขาอย่างช้าๆ เป็นครั้งแรกที่ผู้ชมตระหนักได้ชัดเจนว่า ฮาวไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่เป็นปฏิปักษ์ที่ชาญฉลาดและอันตราย ฉากนี้คือจุดเปลี่ยน ที่ทำให้การเดินทางอันเงียบสงบกลายเป็นการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดอย่างแท้จริง ท้ายที่สุดแล้ว การเดินทางสู่ดาวพฤหัส ไม่ได้เป็นเพียงการสำรวจอวกาศภายนอกแต่เป็นการสำรวจความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างผู้สร้างกับสิ่งที่ถูกสร้าง และเส้นแบ่งที่เลือนลางระหว่างสติปัญญาของมนุษย์และปัญญาประดิษฐ์ ในโลกภาพยนตร์ไซไฟส่วนใหญ่ อวกาศมักจะเต็มไปด้วยเสียงระเบิดดังสนั่น เสียงยานที่บินแหลมสูงแต่ในจักรวาลของ 2001 คูบริกได้ทำการตัดสินใจที่กล้าหาญและทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง นี่คือการยอมรับความจริงทางวิทยาศาสตร์ นั่นคืออวกาศมันไม่มีเสียง สุญญากาศไม่สามารถนำเสียงได้คูบริกยึดถือกฎข้อนี้อย่างเคร่งครัดทุกครั้งที่กล้องอยู่ในมุมมองภายนอกยาน จะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ใดๆเลยเล็ดลอดออกมา การตัดสินใจนี้ส่งผลกระทบอย่างมหาศาลคือ 1. ความสมจริง มันทำให้ภาพของอวกาศเนี่ยดูน่าเชื่อถือและน่าเกรงขามไม่ใช่สนามเด็กเล่นที่มีแต่แสงเสียง 2. ความโดดเดี่ยว ความเงียบสงัด อันไพศาลนี้คำเน้นให้เห็น ถึงความอ้างว้างและโดดเดี่ยวของลูกเรือที่ต้องเผชิญกับความเวิ้งว้างอะไรที่สุด และ 3 ความน่ากลัว เรานึกถึงฉากที่แฟรงค์พูถูกโจมตี การตายของเขาเกิดขึ้นในความเงียบงันที่เยือกเย็น มันน่ากลัวกว่าการได้ยินเสียงกรีดร้องหรือเสียงระเบิดเป็นร้อยเท่า ความเงียบทำให้ความตายของเขาดูเล็กน้อยและไร้ความหมายในความยิ่งใหญ่ของจักรวาล แต่ถ้าเกิดมองคนทั่วไปอ่ะโอ้โหมันดูน่าเบื่อมากๆเลยเนาะหนังที่แบบไม่มีเสียงเร้าอะไรเลย และเมื่อคูบริกตัดเสียงภายนอกไปทั้งหมด เขาก็ไม่ได้ใจร้ายพอที่หนังเนี่ยมันเงียบตลอด เขาก็ตัดสินใจแทนที่มันด้วยเสียงที่ใกล้ชิดกับตัวละครมากที่สุด เสียงหายใจ ในฉากที่นักบินอวกาศเนี่ยออกไปนอกยาน EVA สิ่งที่เราได้ยินอย่างโดดเด่นและต่อเนื่องคือเสียงลมหายใจของพวกเขา ผ่านระบบ Life Support ในชุดอวกาศ เสียงนี้ทำหน้าที่หลายอย่าง คือ 1 เป็นเสียงเดียวที่ยืนยันว่าตัวละครยังมีชีวิตอยู่ มันคือเสียงแห่งชีวิตที่ดังอยู่ในความตายของอวกาศ และ 2 การสร้างความตึงเครียดและความรู้สึกร่วม เมื่อสถานการณ์ตึงเครียดขึ้น เสียงหายใจของเดฟก็จะหนักหน่วงและถี่ขึ้น ทำให้ผู้ชมรู้สึกอึดอัด และลุ้นระทึกไปกับเขาด้วยราวกับว่าเราเนี่ยกำลังอยู่ชุดเดียวกัน ฉากที่เขาพยายามสุดชีวิตเพื่อกลับเข้ายาน หลังจากถูกฮาวล็อกเอาท์คือตัวอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดของการใช้เสียงหายใจเป็นเครื่องมือในการเล่าเรื่อง เบื้องหลังโมเดลขนาดยักษ์ ฉากหมุนได้ และเทคนิคพิเศษล้ำยุค การเดินทางสู่ดาวพฤหัส ใน 2001 A Space Odyssey ไม่ได้เป็นเพียงการโชว์ความสามารถด้านเทคนิค แต่เป็นภาพสะท้อนแนวคิดและปรัชญาที่ลึกซึ้งของสแตนลีย์ คูบริกเกี่ยวกับอนาคต มนุษยชาติและเทคโนโลยี หัวใจสำคัญที่สุดคูบริกคือการสร้างโลกอนาคตที่น่าจะเป็นไปได้จริงมากที่สุด เขาปฏิเสธแนวทางแฟนตาซีของหนังไซไฟส่วนใหญ่ในยุคนั้น และนี่คือเบื้องหลังความทุ่มเท นวัตกรรม และวิสัยทัศน์อันน่าทึ่ง ที่ให้กำเนิดการเดินทางสู่ดาวพฤหัสใน 2001 A Space Odyssey มันคือบทพิสูจน์ว่าภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นจากเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุด แต่เกิดจากความคิดที่ลึกซึ้งที่สุด สแตนลีย์ คูบริก ไม่ได้เพียงแค่สร้างยานอวกาศ แต่เขาสร้างเวทีสำหรับการตั้งคำถามที่สำคัญต่อการดำรงอยู่ของเรา ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเครื่องมือที่เราสร้าง และตำแหน่งอันน้อยนิดของมนุษย์ในจักรวาลอันยิ่งใหญ่ ทุกครั้งที่เราแหงนมองท้องฟ้ายามค่ำคืน หรือเห็นความก้าวหน้าของปัญญาประดิษฐ์ในปัจจุบัน เรื่องราวของยาน Discovery ก็ยังคงกลับมาสะท้อนในใจเรา และทิ้งคำถามไว้เช่นเดิมว่าปลายทางของการเดินทางนี้เราจะพบกับอะไร ก็ขอบคุณสำหรับชมนะครับ บทต่อไปก็จะเป็นบท Jupiter and Beyond นะครับถือว่าเป็นบทที่คนดูทั่วไปเนี่ยโคตรมึนกับบทนี้มาก ก็ฝากติดตามกันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ถึงตอนนี้ ที่มาของมัน ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่